สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของกลุ่มโทมัสอันวาเทสัน วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเตรียมสารละลาย โจทย์ของเราก็คือ สารละลายด่างทับทิมเข้มข้นร้อยละ 50 โดยปริมาตรจำนวน 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนการเตรียมสารก็จะมีสูตรว่าคำนวณหามวลตัวละลาย มวลของตัวละลายเท่ากับความเข้มข้นร้อยละคูณด้วยมวลสารละลาย ส่วนด้วย 100 ก็จะเป็น 50 คูณ 150 ส่วนด้วย 100 เท่ากับ 75 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจะใช้ด่างทับทิม 75 ลูกบาศก์เซนติเมตรละลายอยู่ในสารละลายทั้งหมด 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ละลายเสร็จแล้วเราก็ต้องหามวลตัวทำละลาย สูตรของมวลตัวทำละลายก็คือ สารละลายทั้งหมดลบกับมวลตัวทำละลาย สารละลายทั้งหมดก็เท่ากับ 150 ลบกับมวลตัวทำละลายก็คือ 75 เท่ากับ 75 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจะต้องใช้น้ำ 75 ลูกบาศก์เซนติเมตรในสารละลาย 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง 1. บีเกอร์เล็ก2ใบ 2. บีเกอร์ใหญ่1ใบ 3. หลอดคนสาร 4. ขวดเก็บสาร 5. กรวย
เมื่อเราหามวลตัวละลายและมวลตัวทำละลายแล้ว เราก็จะได้ตัวทำละลาย 75 ลูกบาศก์เซนติเมตร และได้มวลตัวทำละลายอีก 7 ลูกบาศก์เซนติเมตร นำสารทั้งสองชนิดมารวมกัน เทใส่ขวดลูกชมพู่ นำตัวทำละลายเทลงไป นำแท่งคนสารมาคนสารให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้สารละลายทั้งหมด 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น จะได้ความเข้มข้นร้อยละ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรในสารละลาย 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร